ตรงนี้ก็คือฝาหม้อน้ำตัวนี้สำคัญมากเหมือนกัน ตรงนี้เป็นก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับเราสามารถที่จะตรวจเช็คได้ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยขาดตัวนี้จึงเป็นฉนวนต้องมีหุ้มที่ขั้วบวกทุกคันนะครับ และกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์อยู่ตรงไหน บางทีเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดเนี่ยมันมาจากฟิวส์ตัวเดียวเท่านั้น ชิ้นส่วนต่างๆที่ผมจะนำเสนอ เป็นเบื้องต้นเลยนะฮะก็คือเรื่องของน้ำ เพราะถ้าขาดน้ำแล้วเครื่องจะ heat หรือเครื่องจะร้อนจัด เราต้องรู้ครับว่า ถังพักน้ำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนสำหรับตรงที่ผมชี้ส่วนนี้เนี่ยก็คือถังพักน้ำ นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีสายยางต่อมาจากหม้อน้ำ นะเมื่อเครื่องยนต์ร้อนน้ำในหม้อน้ำเนี่ยมันจะเกิดแรงดัน ดันให้น้ำนะฮะผ่านมาที่ฝาหม้อน้ำแล้วไหลเข้ามาเก็บในหม้อพักน้ำ นะผู้ขับขี่เพียงแต่ดูว่าระดับน้ำหล่อเย็นนั้นอยู่ในระหว่างขีดสูงสุดและต่ำสุดหรือไม่ นะโดยทั่วๆไปแล้ว ถังพักน้ำเนี่ยเราจะมองเห็นเพราะมันใส นะครับและน้ำเนี่ยเราก็ไม่เติมกันทุกวันอยู่แล้วครับนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาขับรถสังเกตดูเกจความร้อนนะฮะแล้วน้ำตรงนี้ท่านผู้ชมก็คงจะสังเกตได้เพราะ มองเห็นชัดเจนรวมทั้งเห็นน้ำคูแลนด้วยนะครับตรงนี้ทุกท่านต้องรู้ถ้าไม่รู้อาจจะ ตรวจเช็คไม่ได้นะครับตรงนี้ก็คือฝาหม้อน้ำตัวนี้สำคัญมากเหมือนกันนะครับ และตัวต่อไปก็คือที่เติมน้ำมันเครื่องครับ นะฮะ มีสัญลักษณ์เป็นกาน้ำมันเครื่องติดอยู่ที่ฝาเติม แล้วตัวไหนล่ะครับเป็นตัวตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องว่าสูงหรือต่ำตรงนี้ครับสีเหลืองๆนะครับ ตรงนี้เป็นก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับเราสามารถที่จะตรวจเช็คได้ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยขาดนะฮะหรือไม่และเวลาขับรถท่านสังเกตถ้ามีไฟรูปกาน้ำมันเครื่องโชว์ท่านต้องจอดรถครับมิฉะนั้นแล้วอาจจะทำให้เครื่องพังได้ นะครับเพราะว่าขาด น้ำมัน เครื่องนะครับ ตัวต่อไปที่ท่านจะรู้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่แบตเตอรี่นี้นะครับที่สำคัญก็คือขั้วบวกและลบเนี่ยนะฮะ ท่านต้องสังเกตดูให้ดีขั้วบวกจะต้องมีฉนวนหุ้มนะครับรถบางคันไม่มีฉนวนหุ้มเวลารถชนกันนะขั้วบวกมาโดนกับโลหะอาจจะทำให้ไฟไหม้ครับไฟลุกมาด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นฉนวนต้องมีหุ้มที่ขั้วบวกทุกคันนะครับ ส่วนระดับน้ำกลั่นนะครับมันก็จะมีบอกที่ขีดข้างๆนี้ นะฮะในการตรวจเช็คระดับน้ำกลั่นนั้นก็จะมีฝาจุกอยู่ ให้เราตรวจเช็คทุกฝา นะครับแบตเตอรี่ก็มีทั้งแบบธรรมดานะฮะกับแบบที่ไม่ต้องดูแลรักษาบ่อยนะฮะแบบนี้ไม่ต้องดูแลรักษาบ่อยแต่ก็ขอให้ดูบ้างนะครับแต่ไม่ต้องดูทุกเดือนอาจจะสัก6 เดือนหนึ่ง3 เดือนหนึ่งดูครั้งหนึ่งนะครับ ที่หลายหลายคนบอกว่าแบบแห้งแบบแห้งความจริงนั้นเนี่ยแบตเตอรี่พวกนี้มันมีน้ำ นะครับ หลายหลายคนบอกว่าแบบแห้งความจริงแล้วถ้าแบบแห้งมันน่าจะไม่มีน้ำ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันอยู่ที่บริเวณส่วนบนจะบอกว่าแบตเตอรี่มีไฟหรือไม่มีไฟนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ขับรถนะฮะทั้งมือใหม่มือเก่าก็ต้องรู้เป็นเบื้องต้น นะเวลาจะถอดเอาขั้วไหนออกก่อนเวลาพ่วงแบตเตอรี่จะพ่วงอย่างไรซึ่งเราก็จะพูดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบอย่างละเอียดเลยมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับต่อไปเมื่อท่านรู้แล้วนะฮะว่าแบตเตอรี่อยู่ที่ไหนขั้วบวกจะต้องมีฉนวนหุ้มนะครับและกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์อยู่ตรงไหน บางทีเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดเนี่ยมันมาจากฟิวส์ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าหากว่าท่านไม่มีความรู้ก็หงุดหงิดพอสมควรบางทีช่างมาหลอก เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทำให้ท่านต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากพื้นฐานเบื้องต้นรายการของเราจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมดูเป็นระยะระยะครับ สิ่งต่อไปนะครับที่ผู้ขับขี่จะควรรู้ก็คือท่อยางนะทั้งบนและล่างนะท่อยางพวกนี้เนี่ยนะครับถ้ามันบวมแตกลายงาหรือกรอบเราจะต้องเปลี่ยนแล้ว มิฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าขับรถไปเกิดท่อน้ำรั่วขึ้นมาเครื่องฮีทครับ แล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงนะครับบางทีถึงต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยนะอาจจะต้องเปลี่ยนเกียร์ใหม่ด้วยถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับท่อน้ำบนล่าง ตัวไดชาร์จตัวนี้ เวลาไปล้างรถนะครับอย่าใช้น้ำแรงดันสูงๆมาฉีดที่นี่ครับ นะฮะบางท่านเนี่ยปล่อยให้เด็กมาฉีดมันก็ทำให้ช็อตครับพอช็อตแล้วจะทำให้ไฟไม่ชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็จะหมดไฟรูปแบตเตอรี่ก็จะโชว์ที่หน้าปัดนะตรงนี้สำคัญมากนะครับ และถ้าเป็นไปได้ก็อย่าใช้น้ำแรงดันสูงๆฉีดเข้าไปเพราะขั้วต่อต่างๆบางทีมันก็กันน้ำมาอยู่มันจะทำให้เกิดสนิมนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบต่างๆเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นหัวใจนี่กรองอากาศ นะฮะภายในนี่คือตัวกรองอากาศนะที่ผู้ขับรถจะต้องรู้ไว้นะครับนี่ก็คือเหล็กวัดระดับน้ำมันเกียร์เป็นเหล็กวัดระดับน้ำมันเกียร์อัตโนมัตินะครับสิ่งต่างๆตัวนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นต่อมาพวกไดสตาร์ท ท่านสตาร์ทไม่ติดต้องรู้ว่าไดสตาร์ทอยู่ตรงไหนตัวนี้ก็คือตัวไดสตาร์ท เวลาท่านบิดสวิตช์กุญแจไอ้ตัวนี้ฮะจะหมุนเครื่องยนต์แล้วสายพานต่างๆนี่ก็ดูนะครับสายพานต่างๆนะฮะส่วนหย่อนไม่หย่อนเนี่ยเราจะให้วิธีการแนะนำ ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องถอดแต่เราจะให้คำแนะนำนะฮะว่าตรวจเช็คอย่างไรง่ายๆหรือช่างเขาตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วเราก็เช็คเขาอีกทีหนึ่งได้ว่าช่างเขา รู้จริงหรือไม่จริงนะครับชุดนี้รถที่ใช้ ABS จะมีมอเตอร์มีกล่อง ABS ควบคุมอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นระบบหนึ่งที่ช่วยเสริมความปลอดภัยนะครับ ถ้าหากว่าระบบ ABS รุ่นนี้เป็นรุ่น 4 ช่อง นะครับอิสระ4ล้อเลย แต่บางรุ่นถ้าหากว่าตรงนี้นะครับมี3เส้นอย่างเช่นรถปิกอัพอย่างนี้ ล้อหน้าอิสระแต่ล้อหลังทำงานพร้อมกัน นะครับอันนี้ก็เป็นระบบ ABS สิ่งที่จะรู้ต่อไปที่เติมน้ำ ฉีดกระจกนะฮะ ที่เติมน้ำฉีดกระจกตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับมีรูปกระจก นะครับและมีที่ฉีดน้ำ อันนี้เราก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้นะครับเพราะเวลาขับรถไปบางทีนะฝุ่นมันเกาะที่กระจกบางทีน้ำ หมดมันก็จะทำให้กระจกเป็นรอยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ นะตรวจเช็คระดับน้ำมันพวงมาลัย power นะครับก็จะมีเครื่องหมายบอกว่าระดับบนระดับล่างนะตัวนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตรวจได้ไม่ยากนะครับผู้ขับขี่จะต้องตรวจเป็นนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของน้ำมันเบรก นะนี่คือความปลอดภัยแล้ว นะน้ำมันเบรกก็จะมีขีดบอกไว้เช่นกันนะขีด max ขีด min นะ และน้ำมันเบรกก็จะบอกไว้อีกด้วยว่าน้ำมันเบรกที่ใช้เติมมัน dot อะไร dot 3หรือ dot 4นะเผื่อถ้าหากว่ามันพร่องนะฮะคุณผู้ชมที่ขับรถอยู่อยากจะเติมเองก็เลือก dot ให้ถูกเขาจะบอกไว้ที่ฝา ยางแท่นเครื่องครับยางรองแท่นเครื่องตัวนี้ก็สำคัญนะครับเราก็จะมีวิธีตรวจง่ายๆในตอนต่อไปซึ่งจะบอกรายละเอียดในการตรวจโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเลย
คุณผู้ชมครับ ถ้าคิดว่าเรื่องราวในคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม ฝากกดแชร์ และถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกด See First หรือ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลและก็เรื่องราวที่หลากหลายของทุกเรื่องรถแบบนี้ เราจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มานำเสนออย่างสม่ำเสมอ และหากใครมีคำถาม รวมถึงข้อเสนอแนะ หรือประสบการณ์ที่จะแลกเปลี่ยนเรื่องราวดีๆ ที่พอจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้รถได้ สามารถแนะนำและคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถฝากกดติดตาม เรื่องรถเรื่องเล็ก แล้วทุกปัญหาเรื่องรถก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ